สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADAR NEWS วันนี้ผมมานำเสนอข่าว ญี่ปุ่นทำการซ้อมรบครั้งใหญ่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาครับ โดยทางญี่ปุ่นและสหรัฐได้เริ่มการซ้อมรบทางอากาศ ทางทะเลและทางบกเมื่อวานนี้เองครับ ในพื้นที่ใกล้ๆกับประเทศญี่ปุ่น เพื่อแสดงแสนยานุภาพเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกิจกรรมทางทหารของจีนที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคนี้ครับ โดยการฝึกครั้งนี้มีชื่อว่าคีนซอร์ดนับว่าเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ครั้งแรก นับตั้งแต่นายโยชิฮิเดะซุงะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับ โดยนายโยชิฮิเดะซุงะได้ให้คำมั่นที่จะดำเนินการสร้างกองทัพต่อไป โดยมีเป้าหมายก็เพื่อยันกับจีนนั่นเองครับ โดยที่จีนได้อ้างสิทธิ์ในหมู่เกาะทะเลจีนใต้ตะวันออกที่ญี่ปุ่นควบคุมอยู่ ซึ่งการซ้อมรบคีนซอร์ดนี้นะครับจะจัดขึ้นทุกๆ 2 ปี จะมีการนำเรือรบหลายสิบลำ เครื่องบินหลายร้อยลำ รวมถึงการมีทหารเรือและนาวิกโยธินของญี่ปุ่นและสหรัฐ มีจำนวนมากถึง 46,000 นายมาซ้อมรบในครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งงานนี้จะดำเนินการไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนครับ และที่พิเศษสำหรับปีนี้ก็คือจะมีการฝึกซ้อมการทำสงครามไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์เป็นครั้งแรกด้วยครับ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดคางะของญี่ปุ่น เดินทางมาพร้อมกับเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan และเรือพิฆาตของมันในเขตน่านน้ำทางใต้ของญี่ปุ่น ซึ่งเรือคางะของญี่ปุ่นมีความยาวมากถึง 248 เมตร มันเพิ่งกลับมาจากการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้และมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งเจ้าเรือนี้นะครับมันจะได้รับการปรับปรุงในต้นปีหน้า เพื่อให้เครื่องบินรบล่องหนแบบ F-35 สามารถเข้าประจำการได้ด้วยครับ ในเดือนนี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้เดินทางไปเยือนทั้งเวียดนามและอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของญี่ปุ่นในการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรสำคัญสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากการประชุมที่โตเกียวของกลุ่มคอร์ด ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มอย่างไม่เป็นทางการของอินเดีย ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา โดยรัฐบาลวอชิงตันมองว่ากลุ่มนี้จะเป็นอุปสรรคต่ออิทธิพลที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคของจีน ขณะที่ปักกิ่งประณามเรื่องนี้ว่าเป็นมินินาโต้ที่มีเป้าหมายจะควบคุมจีนครับ โดยญี่ปุ่นมีความกังวลมากขึ้นเป็นพิเศษเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมทางเรือของจีน รอบหมู่เกาะที่เป็นกรณีพิพาทในทะเลจีนตะวันออกที่โตเกียวเรียกว่าเชนกากุ ขณะที่จีนเรียกว่าเตียวหยู ส่วนทางด้านพลโทเควิน สไนเดอร์ ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐในญี่ปุ่น ได้ชี้ถึงกิจกรรมล่าสุดของจีน ที่สร้างความกังวลให้กับวอชิงตันและโตเกียว รวมถึงกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ในฮ่องกง ที่ทำลายอำนาจการปกครองตนเองของฮ่องกง และการขยายตัวของกองกำลังจีนในทะเลจีนใต้ และการคุกคามไต้หวันโดยกองกำลังจีนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ขณะที่จีนบอกว่าการดำเนินการของพวกเขาในภูมิภาคนี้เป็นไปในเชิงสันติ ญี่ปุ่นและเหล่าพันธมิตรต่างจับมือกันแน่นเพื่อต่อต้านอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ครับ และนี่คือข่าวที่นำเสนอวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADAR NEWS ขอบคุณและสวัสดีครับ